วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านผัดไทยนางตัวดีนะครับพิกัดอยู่ที่นครปฐมนะครับ
เบคอนใหญ่เท่าหน้าเลยอะ
เบคอนใหญ่จริง ดูดิ ดูหน้ากับเบคอนดิเท่ากันเลย
เออ อันนี้คือถาดละอะไรรู้ป่ะ
ถาดละเท่าไหร่
50 บาท
50 บาท
งงมาก
งงมากแม่ แล้วดูเขาให้เบคอนนะนี่ เบคอนนี่คือเบคอนแท้ๆเลยนะ ไม่ใช่เบคอนเทียมนะครับคุณผู้ชม
แล้วดูไม่ห่วงผัก อันนี้เรียกผักอะไรแม่เรียกผักอะไร
ไม่หวง
ใบกุยช่ายดู
อ๋อใบกุ้ยช่ายนี่จะบอกเป็นต้นหอมแล้วเนี่ย
ดู ดูมาเป็นสวน ไม่ห่วง
แล้วก็นี่ถั่วงอก คืออยากกินเท่าไหร่ก็กินไปเถอะแม่ค้าร้านนี้เขาไม่หวง นี่อยากกินมานานแล้วนะเนี่ยอีเกี๊ยวนั่นมันอะไรมันแปลกๆ อร่อยวะ นี่เบคอน
เบคอนแบบเนี้ย3 ชิ้นจุกๆ50 บาท ผัดไทยนะ มีผัดไทยด้วยนะ ไม่ได้มีเบคอนอย่างเดียว
เอาจริงกูว่าไม่แพงนะเอาจริงอะ
จุกมาก
อร่อยนะ
เร็วๆนี้จะใครเข้าไลน์แมนแล้วนะครับ
นี่อันนี้เมนูที่กินอยู่คือผัดไทยเกี๊ยวกรอบนะครับ
คือไม่ใส่เส้นผัดไทยเลย
ใช่ไม่ใช่เส้นผัดไทยเลยแต่เป็นเกี๊ยวกรอบ กรอบมาก
นี่ขนาดวางถ่ายรูปไปครึ่งชั่วโมงนะ
แต่เมนูนี้แนะนำนะว่า ถ้าสมมุติสั่งแล้วกินเลยยิ่งอร่อย แต่ถ้าบีบมะนาวไปหน่อยก็ มีมะนาวมันด้วย เพิ่มความแซ่บ
ร้านอยู่แถวไหนครับ ตรงโลตัสหมู่บ้านประปานครเลย
ใครชอบกินผัดไทยนะมาเลย
รีบมานะ ก่อนที่ฝนจะตก แรงครึ้มๆ
นี่มองไปแม่ค้ากำลังยุ่งนะคิวยาวมากเลยนะใครจะมารีบมาฝนตก
ใช่
จะลำบากด้วยบอกให้รู้
ตอนนี้หางแถวอยู่วัดตะก้องแล้วนะครับ
ใช่ไหมแม่ค้าใช่เห็นไหมหางแถวอยู่วัดตากล้อง ลูกค้าเยอะ <laughs> คุณตอนเนี้ยใครอยากกินรีบมาเลย
บ่าวลูกค้าไม่ได้ยืนลูกค้านอน
เอาลูกค้านอนใช่ไหม
นอนตอนแรกว่าเลยยาว
มันเลยยาว เดี๋ยวเราจะกินเบคอนให้ดูนะอร่อยจะบอกอร่อยไม่อร่อยจะบอกไม่อร่อยเลยนะ
เป็นไง
ยัง
บอกเลยว่าไม่ได้ใช้แฮม
หวาน
ไม่ได้เป็นแฮม ไม่ได้เบคอนแบบหมู3 ชั้นด้วย นี่เบคอนแท้ๆเลย
เท่าไหร่
50 บาท งงมาก
เฮ้ยอร่อยว่ะไม่แล้วเบคอนอะ
อ่ะแล้วดูกุ้ง อันนี้ไม่ใช่กุ้งธรรมดา
กุ้งอะไร
กุ้งสุธิราช
เตือนกันนะแม่ตาวะ
พักการร้องเพลงกัน
กินข้าวไม่ได้แล้วกินข้าวร้องเพลงได้เมียแก่
กุ้งสดๆเลย
ผัดไทยนี่ เห็นเส้นไหมครับคุณผู้ชม
เส้นดีมาก
หนึ่งผัดไทยจะอร่อยเนี่ยอยู่ที่เส้นเส้นไม่เละเส้นไม่แข็ง
ไม่เละ หนึบกำลังดี
นี่เป็นผัดไทยเบคอนดูเนื้อเบคอน
50 บาทมึง
เนี่ยถาดนี้50 บาท
นี่กินไปแล้วครึ่งถาดนะ
เยอะมาก แล้วดูให้ผักเลย ให้แบบว่าไม่กลัวเจ๊งเลยประชดกูหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือคิดว่ากูกินผักเก่งก็ไม่รู้
ประชดประชดประชดดูก็รู้
ให้ผักเยอะมาก
หิวเลยเห็นป่ะทุกคนบอกหิวเลย
ดูดิ อร่อยจริงๆ ใครไม่เคยลองผัดไทยเกี๊ยวกรอบนะแนะนำให้ต้องลองกิน เนี่ยเขาจะมาอันนี้จะเป็นเมนูผัดไทยเกี๊ยวกรอบภูเขาไฟก็คือเขาจะใช้แต่ เนี่ยเกี๊ยวไม่มีเส้น แต่เครื่องผัดไทยแน่นๆอีกอย่างหนึ่งกุ้งสดเนี่ยถ้ามันจะอร่อยอ่ะ เนื้อกุ้งจะต้องไม่เละ บางร้านใช้กุ้งเก่าไงเละ
นี่ไม่เละ
เละล้อเล่นเนื้อเด้ง เนี่ย เนื้อเด้งมาก
ได้อ่ะ ดีคือดี10 เต็ม 10ไม่หัก
อร่อย เอาจริงนะ ผัดไทยโบราณเนี่ย รสชาติมันจะต้องแบบ หวานนำ หวานเปรี้ยวแล้วกลมกล่อมเนี่ย อันนี้คือได้หมดเลย
นี่ไม่ใช่ปรุงเลยนะ เมื่อกี้เครื่องมากนะ
ทำไมอ่ะ
เอาผัดไทยมาวางไม่มีเครื่องปรุง ก็คิดว่าแบบเฮ้ย ทำไงวะไม่มีเครื่องปรุงที่ไหนได้อร่อยเลย
อร่อย
แต่เมื่อกี้สั่งกุ้งสดนะทำไมได้กุ้งสุกวะงง
ทำไมอ่ะ ต้องไปเถียงกับแม่ค้าหน่อยนะสั่งกุ้งสด ทำไมได้กุ้งสุก อร่อย ครับผมวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับร้านผัดไทยนางตัวดีนะครับพิกัดร้านอยู่ที่ประปานครปฐมนะครับใครผ่านมาแถวนี้แวะมาชิมเลยรับรองว่าเด็ด
อยู่หน้าโลตัส หมู่บ้านป่าปานครนะครับจอดรถได้หน้าร้านเลยใครมีรถจอดรถได้หน้าร้านเลยนะครับอยู่ริมฟุตบาท
ริมฟุตบาทหาง่ายร้านเด่นร้านเป็นป้ายสีแดงเลยนะครับ
ราคาแค่50 บาท
เริ่มต้น50 บาท
ทุกเมนู
ทุกเมนูมีทั้งนี่เบคอนกุ้งสดเกี๊ยว
เขียนเป็นอะไรชื่อเมนูอะไรอลังอลัง
ปลาหมึก เกี๊ยวภูเขาไฟ
นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ฝากเพจซุปตาพาเช็คอินไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าจะพาไปกินพาไปเที่ยวกันที่ไหน แล้วจะฟินไปด้วยกันครับ
กินต่อละ
กินต่อไม่รอนะ